สายลุยของจริงแบบนี้ อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมอยากรีวิวมานานแล้ว สมัยเนี่ยถ้าเกิดแบบอยากได้รถลุยๆ mud terrain เลยคุณดูแล้วกันว่าภายในกันชนนะครับโครงเหล็กต่างๆ ชุดช่วงล่างมีความเป็นเหล็ก dimension ตัวถังเนี่ยนะครับนี่คือคัน สี่ ประตูไอ้ท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้ความหรูหราขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นวัสดุแบบหนังกันแดดกันฝน สายลุยเนี่ย off-road plus คันเกียร์เนี่ยยังโคตรเท่เลยเป็น JEEP แบบนี้เลย ทุกอย่างมันดู tough มันดูแข็งแรงไปหมดเลยแล้วคันแม่งใหญ่มาก ขับบนถนนผมว่าคนน่าจะหลบไปนะอย่างหนึ่งที่บอกว่ามันแข็งแรงมากดูดิแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลัง สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร โปรโมชั่นพิเศษ แคมเปญพิเศษสำหรับคนที่สนใจในงานด้วยนะครับ ในถนนเนี่ยมันน่าจะเท่น่าดูเลย มันมีความเหลี่ยม มันมีความใหญ่ แล้วมันคือ JEEP เห็นเปิดตัวแบบนี้แล้วนะครับ น่าจะรู้กันแล้วว่ารถยนต์รุ่นอะไร นี่ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่อยากรีวิวมาอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ JEEP ภายในงานมอเตอร์โชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบคันตัว WRANGLER RUBICON นี่สเปคของเขาแบบนี้เลย JEEP WRANGLER RUBICON สี่ ประตูนะครับ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท คุณดูหน้าตาเขาดิ สายลุยของจริงแบบนี้ ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Cokey P ผู้ชมตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บูธ JEEP ภายในงานมอเตอร์โชว์นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมรอบคันตัว JEEP WRANGLER RUBICON ตัว สี่ ประตู ค่าตัว ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องเบนซินเนาะ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ช่วงล่างเป็นแบบ Heavy Duty Suspension นะครับภายนอกภายในมันสามารถปรับ adapt ได้ทั้งหมดและทุกอย่างเนี่ยเป็นโลหะเป็นความแข็งแกร่งทั้งหมดก็เดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันกันว่าน่าสนใจขนาดไหนก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้ซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
และ Eco Blue สุดยอดนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกกรองลดความร้อนสูงสุด ให้คุณมั่นใจว่าเย็นทันทีที่ติดตั้ง ฟิล์มกรองแสง Eco Blue เพื่อชีวิตที่เย็นกว่า เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปดูรีวิวรอบคันนะตัว JEEP WRANGLER RUBICON สี่ ประตู ราคาค่าตัว ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้กันเลยครับ นี่คุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราอยู่กับรถที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งสายลุยจริงๆนะครับเขามาทำตลาดในไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในเครือ เอ็ม จี ซี Group นั่นเองนะครับกับ JEEP นี่แล้วก็รุ่นด้านหน้าแล้วนะครับ JEEP WRANGLER RUBICON ตัว สี่ ประตู ราคาเขาออกมาแล้ว ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ห้าสองเก้า นั่นเองได้สไตล์ลุยแบบนี้เลย คือถ้าเกิดเราพูดถึง JEEP ลุยแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะมีทั้งตัวถังที่เป็นแบบ สี่ ประตูแบบนี้นะครับ ห้าสองเก้า หรือตัวถังที่เป็นแบบ สอง ประตู ห้าหนึ่งเก้า ถูกกว่ากัน หนึ่งแสน บาท จริงๆเนี่ยตัว JEEP Wrangler เนี่ยโครงสร้างต่างๆก็คือแบบนี้ คุณสามารถถอดประตูถอดหลังคาถอดอะไรต่างๆ คุณไปติดตั้งนะครับพวกของแต่งได้ไม่ว่าจะเป็น soft top อะไรต่างๆ ประตูที่เป็นแบบโครงบาร์ต่างๆนะกันชนเปลี่ยนใส่ winch ต่างๆได้ทั้งหมดซึ่งเนี่ยนี่คือ standard รถ และแบบนี้คือตัวรถเต็มๆแบบที่คุณสามารถขับแบบถนนจริงได้นะครับ ประตูมีแอร์มีอะไรหลังคาแข็ง เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมรอบคันกัน เพราะว่า JEEP นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมอยากรีวิวมานานแล้ว และตอนนี้เขามาในไทย ในส่วนของรุ่นนี้คุณผู้ชม JEEP Wrangler ตัว Rubicon เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมเครื่องเบนซินสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อย นิวตัน เกียร์ออโต้ แปด สปีด แล้วก็เป็นรุ่นที่คุณสามารถปรับโหมดการขับขี่แบบออฟโรดแบบนู่นแบบนี้ได้นะ คุณมั่นใจได้เลย รถสไตล์แบบเนี้ยมันเกิดมาเพื่อลุยอยู่แล้ว ในส่วนของ Dimension ตัวถังต่างๆนะประมาณนี้ มีสติกเกอร์ Rubicon นะครับ ฝากระโปรงนี่มีการเจาะต่างๆ ครบเลย เป็นเอกลักษณ์ของ JEEP มากๆนะครับ โลโก้ต่างๆ ครบ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะเป็นแนวยาวแบบนี้ ตัว Air Intake ตรงนี้จะเป็นลวดลายแบบรังผึ้ง ชุดโคมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มระบบตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นไฟนะไฟส่องสว่างต่างๆ ครบ มีทั้งบริเวณเนี่ยโป่งซุ้มล้อแล้วก็ตัวรถ เนี่ยเอกลักษณ์ต่างๆของ JEEP เนี่ยชัดเจนจนสมัยเนี่ยถ้าเกิดแบบอยากได้รถลุยๆเนี่ยก็ยังนึกถึง JEEP อยู่ดีนะครับ มีนึกถึง JEEP กับ Land Rover ในส่วนของกันชนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีพวกเนี่ยตะขอไว้เกี่ยวไว้ลากจูงนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นแบบพลาสติก ลวดลายแบบนี้นะครับ ก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงมาก bumper นะฮะไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นกรอบพลาสติก ซึ่งไอชิ้นตรงเนี้ยคุณถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วคุณไปเสริมชุดแต่งแพ็กเกจเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนใส่ winch ไฟฟ้าใส่อะไรต่างๆได้นะครับ มันก็จะลุยได้เยอะขึ้นเวลาเข้าป่าเข้าอะไร นะครับตัวโป่งตรงนี้ เนี่ย ดีไซน์ก็จะลักษณะแบบลอยออกมาจากตัวรถยนต์นะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยอันนี้คือรุ่น standard ที่ให้มาจากโรงงานนะลวดลายล้ออะไรต่างๆนะครับ ก็เป็น mud terrain เลยคุณดูแล้วกันว่ายางติดมาให้จากโรงงานเนี่ย บี เอฟ Goodrich Mud Terrain เลยนะ คือเกิดมาพร้อมลุยโคลนเลยอะนะฮะ สเปคของเขาคือ สองห้าห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบเจ็ด นี่เป็น ที เอ แบบนี้นะ ดอกยางเริ่มเทิมเลย แล้วก็คุณดูกันชนด้านหน้า ภายในกันชนนะครับ โครงเหล็กต่างๆ ชุดช่วงล่างนะฮะ การเก็บงาน ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ตรงนี้เป็นขอบพลาสติก นะครับ ตรงนี้เขียน Rubicon เนาะ ส่วนเวลาฝากระโปรงคุณเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องเปิดตรงเหล็กตรงเนี้ยยกขึ้นมานะครับ ชิ้นทุกชิ้นคุณสามารถถอดประกบประกอบได้ทั้งหมดนะ หลังคาประตูเวลาถอดหมดจะเป็นแบบเนี้ย นะครับถอดหมดแบบนี้ อันนี้คือ สอง ประตู อันนี้คือ สี่ ประตู นะฮะ แล้วตรงนี้โลโก้ JEEP Wrangler Ultimate ตัวประตูก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นแบบเปิดบานแบบนี้ ก็จะมีความเป็นโลหะเป็นอะไรนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว อันนี้เป็นพลาสติก คือคุณสังเกตไหม มันจะเป็นวัสดุแบบนี้เยอะ คือเวลาเลอะ เวลาแบบเกิด damage อะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยแบบน่ากังวลเหมือนสีที่เป็นแบบนี้เนาะ ประตูนะ หมุดยึดต่างๆ ครบ แล้วก็เขาเป็นรุ่นที่ดีไซน์ให้มันเน้นเหมือนคลาสสิกจริง แต่มันก็มีความทันสมัยเพิ่มเติมมา เช่นประตู นะครับ เป็นแบบ keyless เนี่ย ตัวนี้เป็นพลาสติกสีดำนะ เปิดออกมา คุณลองฟังเสียงปิดประตูนะ มันจะมีสลัก เห็นปะมีความเป็นเหล็กเห็นปะ เนี่ยมีความเป็นเหล็กเห็นปะดูแข็งแกร่งแข็งแรงมากนะครับแล้วประตูเปิดออกมาองศาได้ประมาณนี้เลย เนี่ย นี่คือแผงประตูนะครับภายในนี่คือเป็นเอกลักษณ์ JEEP มากๆนะครับแล้วก็แผงประตูตรงนี้เป็นวัสดุ soft touch กึ่งนุ่มนะครับนี่ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า มือจับโอ้โหอันนี้เป็นพลาสติกนะ ล็อกรถนะครับ สลักล็อกอันนี้ปุ่มนะฮะปลดล็อกกับล็อกรถ ที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนัง stitching แดงนะครับมีสองรูแบบนี้แล้วก็นี่มีตะข่าย ไว้วางของนะครับแล้วก็บันไดข้างเขียน Wrangler นี่นะภายในก็จะเน้นความเป็น JEEP แบบนี้ โคตรสวยเลยนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ เนาะ สองร้อยเจ็ดสิบ ม้านะฮะสี่ร้อย นิวตันเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันต่อนะขอพาเดินทัวร์รอบคันก่อนนะครับประตูคุณสามารถถอดออกได้ ประตูหลังล่ะเปิดองศาประมาณไหน ก็ประมาณนี้นะครับกระจกจะแนวตั้งนิดหนึ่งตรงนี้เป็นวัสดุแบบ soft นิดหนึ่งนะมือจับอันนี้เป็นพลาสติกทำสีแบบโครเมียมเนาะแล้วก็ที่เท้าแขนสีแดงเป็นหนัง มีตัวตะข่ายเหมือนกันนะครับกระจกล่ะเวลาลงลงยังไงล่ะอย่างเงี้ยต้องปรับจากแดชบอร์ดตรงกลาง นี่นะครับมีมือจับเดี๋ยวพาไปลองนั่งให้ดูนะครับในส่วนของ dimension ตัวถังเนี่ยนะครับนี่คือคันสี่ประตูก็จะได้ความโปร่งแบบนี้กระจกกระจกนี้ถอดได้ประตูถอดได้หลังคาถอดได้พอถอดออกหมดเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะครับอ่ะดูล้อหลังกันดิสเปคเดียวกันกับตอนหน้าไหม รุ่นนี้นะครับล้อหลังก็ สองห้าห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบเจ็ด ดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วลวดลายล้อจะประมาณนี้ ในโป่งก็จะเก็บเนี่ยเก็บงานเป็นพลาสติกสี ดำเงาทั้งหมดนะครับตรงนี้ตีโป่งออกมาสีเดียวกันกับตัวรถเนาะ กระจกบานเบิ่มเลยแล้วก็ด้านหลัง กระจกนี่ก็ถอดได้คือทุกอย่างถอดได้หมดนะครับเนี่ยมีที่ฉีดกระจกมีใบปัดซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะกระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าแล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้เป็นลักษณะแนวใหม่ของ JEEP นะฮะก็จะเป็นเนี่ย แอล อี ดี เต็มระบบ ข้างในก็จะมีความเป็นสามมิติ นะครับมีเว้ามีโค้งที่มันแบบเออมันดูสวยดีนะ เป็นโลหะทั้งหมด bumper ด้านล่างนะครับพลาสติกขึ้นรูปนะครับเป็นแบบสีดำด้านนะมีหูลากจูงสีแดงแล้วก็จะมีล้ออะไหล่ตรงนี้ เนี่ยเอกลักษณ์ JEEP จริงๆนะครับ เท่ว่ะเท่ว่ะซื้อไปลุยนะฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้าย นี่ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้าย มีสลักล็อกจากข้างนอกเนี่ยนะ ป่ะ เนี่ยเป็นพลาสติกด้านๆหมดเลย อ่านี่แผงประตูผู้ชม เปิดออกมาได้องศาประมาณนี้นะครับแล้วคุณสังเกตไหมตรงเนี้ย จะเป็นเชือกเป็นอะไรหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกประตูก็ถอดได้นะครับกระจกลงประมาณนี้แล้วก็ตัวเบาะนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นหนังนะฮะมีโลโก้เขียน Rubicon สีแดง นะ stitching ต่างๆสีแดงแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยอย่างที่เข้าใจกันดีรถลุยๆนะครับเรื่องของระบบไฟฟ้าเขาไม่ได้เน้นอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นเชือกจะเป็นสลักอะไรต่างๆครบนะครับอ่าแดชบอร์ดตรงนี้จะดีไซน์แนวแบบแนวนอนแบบนี้ช่องแอร์เป็นวงกลมนะครับชุดมาตรวัดเป็นวงกลมและนี่คือในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะมี auto มาให้มีปรับเขาเรียกว่าความสว่างของจอนะฮะปรับการส่องสว่างของชุดโคมไฟหน้าได้ทั้งหมดนะฮะด้านล่างตรงนี้ก็เป็นพลาสติกทั้งหมด นะที่แป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแนวแบบนี้นะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปนั่งดีกว่านะครับพวงมาลัยเนี่ยผมว่าสวย นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นดีไซน์แบบนี้เลยเดี๋ยวเราขึ้นไปลองนั่งแต่รถเอียงๆเราอาจจะเสียวๆนิดนึงนะต้องบอกก่อนจับตรงนี้ขึ้นไปได้เลย นี่แต่รถเขาสบายอยู่แล้ว นะครับเวลาปิดเนี่ยจะมีเสียงเป็นแบบโลหะแบบนี้ เห็นปะ โอเคในส่วนภายในคุณผู้ชมขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ feel ที่มันแตกต่างจากการรีวิวรถรุ่นอื่นจริงเพราะว่าเขามีความดิบเขามีความเป็นแบบรถลุยๆนะฮะซึ่งกระจกด้านบนเนี่ยจะเป็น ตัดแสงออโต้มีมาให้นะครับด้านบนหลังคาเนี่ย เป็นวัสดุ hard case ตรงเนี้ยนะคุณสามารถถอดได้ทั้งหมดเปิดนู่นเปิดนี่ได้ทั้งหมดที่บังแดดก็เป็นวัสดุที่บอกเลยว่าถ้าเกิดไปโดนแดดโดนอะไรเงี้ยก็ยังลุยได้นะครับมีกระจกมีไฟมา เนี่ยเนี่ยมีกระจกมีไฟมาแล้วเวลาปิดก็อยู่ประมาณนี้จะเป็น hard ทั้งหมดนะครับคือคือคุณอย่าคิดว่าเฮ้ยรถราคาห้าล้านกว่าทำไมไม่มีระบบแล้วไม่มีแบบหุ้มหนังหรือ soft หรืออะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้จริงๆอ่ะนะ JEEP เขาคือ ดี เอ็น เอ แห่งความลุย ถ้าไปเป็นหนังไปอะไรเงี้ยนะฮะมันเลอะมันมันปัญหาเกิดนะครับเขาเคยเลยเลือกใช้วัสดุที่เป็นแบบเนี้ย แข็งแรงทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ทนแดดทนฝนเพราะว่าบางทีเนี่ยมันขับแบบเปิดหลังคาแบบนี้กันนะ เออ นะครับด้านบนตรงนี้ก็ยังมีความหรูหราขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นวัสดุแบบหนังนะมีตัว tweeter ลำโพงขึ้นมานะครับชุดมาตรวัดก็เป็นการแบ่งระหว่างตัวเข็มมาตรวัดกับจอตรงกลางช่องแอร์นะครับจอตรงกลางที่เป็น display ตรงเนี้ยก็สามารถใช้งานระบบต่างๆได้เพราะว่ารถคันนี้นอกจากลุยแล้วก็เป็นรถสมัยใหม่ที่คุณสามารถแบบเชื่อมต่อระบบนำทางระบบอะไรต่างๆได้ครบแดชบอร์ดตรงนี้เป็นสีแดงช่องแอร์นะครับมือจับเขียน Wrangler ไว้ลุยสายลุยจริงๆนะครับระบบปรับอากาศตรงนี้ผมว่ามันมีความเป็นแมนๆมากนะฮะอันนี้เพิ่มเสียงลดเสียง volume ปุ่มก็จะเน้นเป็นแบบยางนะเป็นพลาสติกและขอบเป็นยางเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ระบบแอร์แยกโซนซ้ายขวาอันนี้คือแดชบอร์ดของเรื่องของระบบนะฮะ infotainment แล้วก็ตัวจอกลางทั้งหมดผู้ชมอาจจะงงเฮ้ยด้านล่างคืออะไรวะนี่ปุ่ม power outlet ที่จุดบุหรี่นะครับและนี่ก็คือพวกกระจกกูจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมประตูมันไม่มีสลักกระจกไฟฟ้าเพราะอย่างที่บอกประตูก็ถอดได้เพราะฉะนั้นเวลาคุณเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บกดกระจกลงหรือกดกระจกขึ้นในทั้งสี่บานจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ล็อกกระจกอยู่ตรงนี้ media นี่คืออะไร นี่คุณดูตัวช่องเขา เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี Type C Type A จะซ่อนตรงนี้ มีฝาปิดอย่างดีเพื่ออะไรเพื่อเวลาบางทีเปิดเปิดหลังคามาแล้วเฮ้ยเนี่ย กันแดดกันฝนเห็นป่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะฮะระบบ diff lock ต่างๆเพราะรถคันนี้อย่างที่บอกสายลุยเนี่ย off road plus นะฮะ sway bar นะฮะ front rear เนี่ย rear only นะเลือกได้ว่าจะขับแบบไหน เนี่ยกดตรงนี้เลยเป็นปุ่มสีแดงนะครับตรงนี้ที่วางของเล็กๆน้อยๆแล้วก็คุณดู คันเกียร์คันเกียร์เนี่ยยังโคตรเท่เลยเป็น JEEP แบบนี้เลยก็เป็นเกียร์ออโต้ปกตินะเหยียบเบรกเข้าเกียร์ D ตบเข้าซ้ายเข้าเกียร์ N เองได้แล้วก็นี่ระบบขับเคลื่อนสองล้อ four high four low two high อะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยมี part time มี all time มีออโต้ปรับได้เลยดันดันตาม step ที่เขาสอน น่าลุยว่ะน่าไปลองขับมากนะครับอ่าตัวเบรกมือนะเป็นแบบคันแบบนี้หุ้ม stitching สีแดงที่วางของ เป็นลวดลายแบบคาร์บอนนะครับ ตรงนี้ที่วางแก้ว สอง จุด ทุกอย่างมันดู tough มันดูแข็งแรงไปหมดเลยนะ เปิดขึ้นมา นี่ step แรกอาจจะวางของอะไรได้ เปิด step หนึ่ง อ่ะ เปิดอีกแบบ มี ยู เอส บี Type A หนึ่ง จุดนะ นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น stitching สีแดง มี grip มาให้ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ปรับจอนะ cruise control อะไรต่างๆครบนะครับ แล้วก็เขียนโลโก้ JEEP นี่ตัวพวงมาลัยดูดีแบบนี้เลย นะครับ ก้านไฟอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็ระบบปัดน้ำฝนต่างๆ นี่ผมอยู่ใน JEEP WRANGLER RUBICON นะครับ ตัว สี่ ประตู หลังคาถอดได้หมด ปรับได้หมด ดึงนู่นดึงนี่ประตูถอดได้ ทุกอย่างถอดได้ ถอดให้มันโล้นเป็นคันสีชมพูแบบนั้นก็ได้ แล้วก็ภายในเนี่ยก็เป็นวัสดุที่ผสมผสานระหว่างตัวความหรูหราแล้วก็ความแข็งแกร่ง มันเลยอาจจะแบบไม่ได้เป็นหนังทั้งหมด แต่ผมเข้าใจได้เพราะรถเขาตากแดดตากฝนจริงๆนะ ส่วนตัวเบาะนั่งสบายนะ เบาะเป็นสรีระที่แบบรับกำลังดี ทัศนวิสัยดี และคันแม่งใหญ่มาก ขับบนถนนผมว่าคนน่าจะหลบกันนะเดี๋ยวเราไปลองนั่งบนโดยสารตอนหลังกันต่อครับไปแล้วก่อนไปดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่เขาเปิดกระจกด้านหลังขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ ด้านหน้าจริงกระจกบังลมหน้าก็เปิดได้ทั้งหมดนะ คือรถคันนี้มันสามารถถอดทุกอย่างได้ เพื่อให้แบบว่าไปลุยแบบ Jurassic Park เลยนะ ส่วนฝาท้ายตรงนี้กดตรงนี้เปิดออกมา อ่านะครับ เปิดออกมาได้ประมาณนี้ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีเก็บงานต่างๆนะ จะเน้นแบบลุยๆนะ แล้วก็ห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยไว้บรรทุกของอะไรสบายๆเลย ยกขึ้นมามีอะไร มี partition นะครับ เก็บของเก็บของ ลำโพงนะฮะ ลำโพงเอาพลายด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านหลัง จุด ดี ซี หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็เนี่ยมีโครงมีอะไรครบหมดเลย อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดคุณถอดโครงเนี่ย ถอดกระจกตรงเนี้ย ถอดกระจก ถอดหลังคา ถอดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหลือแต่โครงตรงนี้แล้วก็ไฟ กลายเป็นรถลุยแบบนั้นนะครับ มันก็ผสมผสานดีนะผมว่ามัน adapt แล้วแต่ลูกค้าว่าวันนี้อยากลุย วันนี้ฉันอยากขับ on-road วันนี้ฉันอยากขับออฟโรด นะครับ เขาเรียกว่าปรับได้เป็นอย่างดี และตัวเบาะเนี่ย พับลงมาเรียบแบบนี้เลย อาจจะมีองศายกขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ผมมองว่าเออมันก็ ไว้ของได้สบายๆ แล้วทุกอย่างเนี่ยที่บอกว่ามันแข็งแรงมากอะดูดิ เนี่ยดูตัวเบาะดูเลยดิ ทุกอย่างมันแข็งแรงมากอะนะครับ ประตูตรงนี้นะเป็น soft touch มือจับนะฮะเป็นแบบนี้นะเป็นหนัง stitching แดงนะครับ มีบันไดติดมาให้ ด้านหลังของเบาะก็จะเป็น hard case แบบนี้แล้วก็มีตัวตะข่าย ส่วนเบาะเนี่ยพับได้มี stitching แดงเหมือนกันนะเราขึ้นไปนั่งกันดีกว่า จับมือตรงนี้ขึ้นไป เอียงหน่อย เสียวๆหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามาถ่ายให้ชมกัน อ่ะปิดประตูเสียงแบบนี้ ด้านบน มีลำโพงนะครับ มีกระจกมีมือจับ นี่ที่ปรับกระจกด้านล่าง เนี่ยกดเปิดปิดเปิดปิดกระจกได้ จะอยู่ตรงกลางเพราะว่าอย่างที่บอกประตูก็ถอดไปอ่ะกระจกตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะไปด้วยไงนะฮะ ด้านล่างมีกระจก นะครับสวิตช์กระจกแล้วก็ ยู เอส บี Type C Type A อย่างละสองเนาะ Power Outlet ที่เป็นแบบปลั๊กไฟบ้านเปิดด้านข้างนี่อยู่ตรงนี้ ที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้คือมุมมองของแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลังเนาะ ด้านบนมีไฟ ทัชได้ เป็นปุ่มแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบส่องสว่างทั่วทิศเลยนะ ซ้ายขวาหน้าหลังหลังคาตรงนี้ก็นะครับเป็นวัสดุแบบว่าถอดได้เบาะหลังมีที่เท้าแขนนี่ปรับพับลงมาจะเป็นแบบนี้ นะครับมีที่วางแก้วซึ่งไอ้ที่วางแก้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอยู่ของ ด้านหลังของพนักพิงศีรษะ ทุกอย่างมันแข็งแรงหมดเลยอะดูดิเห็นป่ะเนี่ยล็อกลงมาที่วางแก้วอันนี้เปิดไม่ได้นะ อ่ะแอร์หลังมีอะไรมีเบาะตอนหลัง นั่งสบายอยู่นะผมว่าขับอยู่ในถนนเนี่ยมันน่าจะเท่น่าดูเลยมันมีความเหลี่ยมมันมีความใหญ่แล้วมันคือ JEEP ทุกคนรู้ถึงชื่อเสียงของ JEEP ดีอยู่แล้วนะครับและคันนี้รุ่นใหม่มีความเป็นอเนกประสงค์มีความเป็นทันสมัยมากขึ้นจอกลางความเป็นดิจิตอลไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบต่างๆมันแบบมันเหมาะกับการใช้ในทุกวันนี้จริงๆนะครับแต่ก็เรื่องของ dimension ที่มันใหญ่ขนาดนี้ขับในถนนประเทศไทยอาจจะลำบากนิดนึงนะแต่อยากเท่ก็ต้องอดทนใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อครับผมสำหรับขุมพลังนะฮะของ JEEP WRANGLER RUBICON รุ่นนี้นะครับแล้วก็ตัวสองประตูเป็นเครื่องเดียวกันนะเป็นเครื่องเบนซินสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยนิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบแปดสปีดแล้วก็ช่วงล่างนะครับของ JEEP รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Heavy Duty Suspension นะครับเป็นคานสปริงก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเทียบกันกับรุ่นเก่านะครับก็จะพัฒนาให้มันแบบขับ on road แล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นออฟโรดก็ลุยได้สบายๆมากขึ้นนะครับเป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นรถลุยแล้วก็รถที่แบบว่าสามารถขับแบบ on road ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือห้องเครื่อง โดยฝากระโปรงนะครับเวลาคุณจะเปิดเนี่ยคุณต้องปลดสลักตรงนี้เอา จะไม่ได้มีสลักดึงข้างในรถเหมือนที่เป็นแบบรถปกติทั่วไปนะครับก็ปลดสลักตรงนี้แต่ถ้าเกิดตัวรถล็อกอยู่นะครับปลดสลักเสร็จปุ๊บดึงขึ้นมันมีสัญญาณแจ้งเตือนนะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันสามารถปลดได้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่ถ้ารถล็อกเนี่ยมันมีสัญญาณการขโมยเตือนแน่นอนนะคุณต้องปลดล็อกเช่นเดียวกันนะครับแล้วเมื่อกี้ลืมพูดนิดนึง กล้องด้านหน้าตรงนี้นะเป็นกล้องแบบมุมวายนะครับเขาจะสามารถส่องแบบเห็นด้านหน้าทั้งหมดแล้วก็จะมีที่ฉีด คุณสามารถสั่งให้ที่ฉีดฉีดกล้องได้เพราะว่าเวลาลุยเนี่ยบางทีแบบไปลุยน้ำแล้วน้ำถึงตรงเนี้ยมันเลอะนะครับก็ฉีดทำความสะอาดเพื่อให้กล้องเนี่ยทำงานได้ปกตินะครับส่วนชุดโคมไฟหน้าที่บอก แอล อี ดี เต็มระบบ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะครับประมาณนี้และนี่คือทั้งหมดของ JEEP WRANGLER RUBICON ตัวสี่ประตูนะครับ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะถ้าเอาตัวสองประตูเนี่ยก็จะถูกลงมาแสนหนึ่งนะครับอันนี้ห้าสองเก้าอันนู้นห้าหนึ่งเก้านะครับก็อย่างแรกเลยนะครับมาพร้อมเครื่องเบนซินสี่สูบนะฮะ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อย นิวตันเกียร์ออโต้แปดสปีดช่วงล่างเนี่ยนะครับเป็นแบบ Heavy Duty Suspension ผมบอกเลยว่าทุกอย่างมัน adapt ได้ทั้งหมดกระจกถอดได้ประตูถอดได้นะครับกันชนถอดได้เปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยว Cokey P เอาไปลองขับกันให้แน่ให้ดูแน่นอนนะครับแล้วก็บอกก่อนว่าถ้าเกิดมาชมที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ผู้ชม หลาย ๆ อย่างนะครับ คุณสามารถมาสอบถามเพิ่มเติมได้เพราะมัน detail เยอะจริง ๆ มีก็เรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษ แคมเปญพิเศษสำหรับคนที่สนใจในงานด้วยนะครับเนี่ยมีส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์แคมปิ้ง Snow Peak นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งรถนะฮะส่วนลดกว่า ห้าหมื่น เลยนะครับก็ชื่นชอบประการใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ JEEP ขนาดไหน มาชมกันจริงได้ที่บูธ JEEP แล้วก็ด้านข้างนะครับก็มีเปอร์โยมาชม ครบทุกรุ่นเบลฟอร์ดออโต้นะครับเปอร์โย สองศูนย์ศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับที่เคยรีวิวไว้ก็มาโชว์ น่าสนใจเหมือนกันเลยนะฮะหลักๆโดยรวมประมาณนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ